สวัสดีครับ พามาดูเหรียญ เสมา พยัคฆ์มาหาฤทธา หลวงพ่อพัฒน์ บุญญกาโม ณ วัดห้วยด้วน เนื้อทองแดงซาตินนะครับ ได้มายังไม่เคยแกะเลยครับ เดี๋ยววันนี้แกะให้ดู ขุดเนื้อลงยาครับ ด้านหลังจะเป็นเสือหัวขาด น่าจะเป็นเนื้อทองแดงซาติน เลขโค้ด number เก้าสิบเจ็ด เลขโค้ดน้อย พระปีหกสี่ พระใหม่ครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่หลวงพ่อพัฒน์ ครึ่งองค์ ด้านหลังเป็นเสือหัวขาด หวานเจี๊ยบ